วันนี้นะครับเรายังอยู่ในงาน OTOP Mid-Year 2024 ที่เมืองทองนะครับ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 นะครับ ก็เป็นวันที่อากาศแอร์เย็นมากวันนี้นะครับฉ่ำเลยละครับระห่ำเลยเรียกว่าแอร์ระห่ำมากนะครับ ไม่รู้จะเย็นไปถึงไหนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้มาคุยเรื่องนี้ดีกว่า สลับจากงานเสื้อแล้วก็งานกระเป๋าบ้างนะครับ นี่ให้ดูก่อน ตัวนี้ใครที่ติดตามทางออนไลน์ของผมเนี่ยก็จะพอเห็นอยู่บ้างนะครับ ที่ผมเคยเอาไปลง นะครับเป็นภาพนิ่งมั่งอะไรบ้างเนี่ยให้ดูอยู่นะครับว่า เป็นงานที่เอาไว้โชว์ตั้งใจว่าจะเอาไว้สำหรับแขวนโชว์นะครับ บนผนังเนี่ยแบบนี้ครับ เนี่ย แขวนโชว์บนผนังนะครับ ก็เป็นงานบาติก สียางกล้วยนะครับ เป็นแบบนี้เลย เป็นลายดอกไม้แบบนี้นะครับ จริงๆมันจะมีคู่ของมันอยู่นะครับ ไอตัวนี้นะครับ คู่มันเนี่ยเมื่อวานจำหน่ายไปผืนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็น ม่านบังตาด้วยนะครับ ตัวนั้นถ้าใครติดตามตอนนั้นผมเอามาโพสต์ลงเนี่ยก็จะคู่กันเลย3ชิ้นนะครับ มีไอ้เจ้าตัวนี้นะครับที่เป็นแขวนโชว์อย่างเงี้ย2ชิ้นนะครับ แล้วก็ม่านบังตา1ชิ้น แต่ว่า ตัวม่านบังตาตัวนั้นกับไอตัวคู่ของมันตัวเนี้ยจำหน่ายไปแล้วนะครับเมื่อวานนะครับนี่ให้ดูนะ เหลืออยู่ชิ้นหนึ่งตรงนี้ ส่วนด้านหลังจะเป็นสีพื้นตัวนี้นะครับนี่ อันนี้เป็น2ชิ้นเย็บประกบกันนะครับ ก็คือให้ดูอย่างนี้นะครับเนี่ยแบบเนี้ย เราใช้ผ้าผืนเดียวนะครับทบด้านบนตรงนี้ครับลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็เย็บปิดข้างล่างไว้นะครับเนี่ยแบบนี้ คือเรียกว่าเป็นผ้า2ผืนอยู่นะครับ แต่ว่าด้านหนึ่งเนี่ยเป็นด้านโชว์ก็วาดลวดลายซะนะครับ ส่วนที่ด้านหลังก็จะเป็นสีพื้นเรียบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้เปิดช่องเอาไว้อย่างนี้ เพื่อนๆซื้อไปเราจำหน่ายทั้งตัวไม้ไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวเชือกตัวนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆซื้อไปก็ ครบเซตแบบนี้เลยนะครับเราไปผูกแล้วแขวนได้เลยนะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูความยาวให้นะครับ ความยาวเท่าไหร่ตัวนี้เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เบ็ดเสร็จความยาวจะอยู่ที่ตัวผ้านะตัวชิ้นงานนะครับ ประมาณ เท่าไหร่ ประมาณ140เซนตัวนี้นะครับ ความยาวประมาณ140เซนนะครับ ส่วนความกว้างของตัวผ้าเนี่ย รู้สึกว่า50เซน50เซนนะครับ ความกว้างประมาณ50เซนนะครับ ตัวผ้านะครับ เป็นแบบนี้แหละ140ก็คือเมตร40ความยาวนะตัวนี้นะเมตร40นะครับ เมตร40ส่วนความกว้างประมาณ50เซนนะครับ แบบนี้เลยที่แขวน ก็วัตถุประสงค์ทำมาก็คือเพราะว่าเราจะเน้นในส่วนของงานตกแต่งนะครับ เอาไปแต่ง สถานที่ได้หมดเลย แต่งบ้านแต่งโรงแรมรีสอร์ทร้านกาแฟร้านอาหารได้หมดเลยนะครับ เป็นงานออร์แกนิกธรรมชาติ ไม่มีเคมีครับตรงนี้นะครับ งานสียางกล้วยแบบนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจลองทักทายเข้ามาได้นะครับ 950 บาท พร้อมส่ง EMS นะครับของเรายังคงคอนเซปต์เดิมนะ ทุกชิ้นเราส่ง EMS หมดเลยนะครับ ราคาพร้อมส่ง 950 บาทนะครับผืนนี้นะครับพร้อมส่ง EMS ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับในกรุงเทพนะครับพื้นที่กทมเนี่ยยังมีเวลานะครับถึงวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะครับในส่วนของงาน OTOP Mid Year 2024 นะครับที่ Impact นะครับเมืองทองนะครับฮ11ฮ3บูธเราเนี่ยอยู่ที่ฮ3นะครับKK 16นะครับบูธ KK 16หาไม่ยากนะครับ อยู่ระหว่างเสาที่ 40 กับ 41 ถ้าเพื่อนๆเดินเข้ามาประตูด้านหน้าเลยนะฮ3นะครับ 40 41 นะครับหาไม่ยากนะครับบาติกยางกล้วย มาเดินชมงานกันได้นะครับสำหรับใครที่อยู่ใกล้เคียงนะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ ต่างจังหวัดหรืออาจจะอยู่กรุงเทพก็จริงแต่ว่าไม่สะดวกนะครับ เข้ามาเนี่ยก็สามารถจะติดตามทางออนไลน์เราได้นะจับจองกันเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะเอาตัวสินค้าต่างๆเนี่ยมาลงเป็นระยะระยะนะครับ ใครเห็นใจใครเห็นแล้วสนใจตัวไหนเนี่ยก็แคปหน้าจอทักทายกันเข้ามาได้นะครับ อ่ะโอเค รอบนี้ไปกับตัวนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะมากับตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวฝากติดตามนะครับผม แล้วเจอกันในงานนะครับผม สวัสดีครับ